สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มาดูความน่ารักของณิชากับโตโน่กันค่ะ วันนี้โตโน่มาเซอร์ไพรส์เค้กวันเกิดให้ณิชาค่ะ เป็นอีกคู่ที่มีความน่ารักมากเลยค่ะ วันเกิดนี้ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ Happy Birthday ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ